กมที่แล้วผมก็ทำ
หรอลองดูลองดูเดี๋ยวทำด้วยเดี๋ยวทำด้วย
เออทำทุกเกม เล่น carry ก็ซื้อรองเท้าไว้แล้วก็ขายซื้อกรงเล็บอะ
อือฮึ
เอาลิเลียรองเท้าแล้วกูดาวอะ
<chuckles> แกเฮียแล้วเอาจริง
คืออย่างนี้กูต้องซื้อรองเท้ามาเดินก่อนปึ๊บแล้ววินาทีที่20กูกดขายใช่ไหม
ใช่
18แล้วกันเอา safe safe
<laughs> มัน 22
กูเคยขาย
ขายขายขาย
วิอ่ะ
แล้วมันแบบมันไม่ได้
ไม่
ขายขาย
มาไว้ดิ
ขายขายขาย
ขายแล้วขายแล้วขายแล้ว ความงัดมันอ่ะ
คิกซี่อาญาอยู่นี่อยู่ขวา
โอ้โห
ตัดเว็บไปชิว
เอลสูซูมไม่โดนเอลสูซ้าย
เออ
อาซูมซูม ไม่ซูม
เห็นปะเขาไม่ฟาร์มเลยกูเว้ย
มามามา
มาอยู่มาอยู่สวย
อ๋อ
ตายแล้วเนี่ยโอ้โห
โอเค
ตายตายตาย
ฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหม สวย
อ๋อ
ไปไปบูบูปิดบูปิดบู
ดู
ดูอยู่ดูอยู่เดี๋ยวดูให้อยู่
ไม่เวทว่ะไม่ทำอะไร
ไม่มายังไม่มาเอ้ยบนระวัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมีเลส
กำลังไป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 
เยอะมากเลย
มันมีเลสนะ
โป๊คนนะโป๊คนนะดูคนอยู่นะ
โอ้คนคนโอเค
เอาคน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 
ปิดลายเดินมันปิดลายเดิน
ได้ได้แถวนั้นนะ
งานแล้วงานแล้ว
ไหวไหว
โอ้โหโดนหอกกูด้วยเมื่อกี้โดนหอกกูด้วยไอ้เหี้ยแคลสุดยอด
เนี่ย
เฮียปาหอกไป
กลับ timing ไหม
โดนแคลเฮีย
เราได้ฟ้าใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เราตีปูเลย
แล้วเรามังกรเราก็ไฟห้าเว้ยมังกรเรา
บนบนบนระวังคิกซี่หาย
บนต้องเสียมนะ เดี๋ยวเราจะย้ำเลนล่าง
ใช่
ไปช่วยป่า
กลาง
ช่วยฟาร์มเลยเนี่ยรีบฟาร์มแล้วก็เล่นล่างแล้วก็มา
ใช่ใช่ใช่มาแถบพี่เลยพี่ได้บูแล้ว
เอาไงขอกลาง
มึงเป็นเหี้ยอะไรกดแต่กูเนี่ย
ระวังนะเว้ยอ้อยไม่มีที่ฟาร์ม มาล่างได้ปะ
อ้อยกลาง
ได้ได้ได้
บอกกูทีพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันกดแต่กูเนี่ย
หยานอยู่เนี่ยหยานอยู่เนี่ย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 
อย่าพุ่ม
ขอ stack หน่อยขอ stack หน่อย
อย่ายังไม่สี่อย่ายังไม่สี่อย่าให้มันได้เวฟอย่า
โอเคสาม stack นะ
ไม่
ให้
มันไม่เอาเว้ยมันไม่เอาเว้ย
ไม่เอาไปเอา
ขึ้นไป
เวฟ
ไปมังกร
บนขึ้น
กลางเวฟ
มังกร
ไปบนขึ้น
เอ้ยตัด
มังกร
บนขึ้นบน
ตัดคิวแล้ว
ขึ้นบนขึ้นบน
เออ หยานไม่เอาเวฟหรอ
มันเยอะกว่าไม่ขึ้นบนเลยปล่อยมันเลยเราขึ้นบนกับคุ้มกว่า
ใช่
มันตี
เฮ้ยมันตีมันตีมันตี
เปิดแล้วเปิดแล้ว 4,000 4,000 3,000 3,000 3,000 2,000 2,000
อันนี้มา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่นะ
2,000
ไม่
โอ้โหแล้วโอ้โหแม่งยกดีสัตว์
แรงแรงแรง
เรามาบน
อ๋อมันมีวอร์ดเป็นแท่งเลย
เข้าขวาแทนดีกว่า
บูต่อบูต่อบูต่อ
จริงๆเราเล่นบน
บูแล้วดาบู
ใช่ใช่ เอาบูต่อแล้วกลับไปเอาดัก
เนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อีเกียต้องเล่นเกมรับจริง
บูเราอะพี่เดี๋ยวผมไปดูบูเรานะ
แม่น แม่น
โอเค
สลิมระวัง ระวังมึงไม่ต้องดู
ไปด้วยเหมือนกันไปด้วย
โอ้ย
บูอ่ะมึงไม่ต้องดู
ไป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 
โอ้ยมันอยู่พุ่มบู
มีฝั่งมีฝั่งมีฝั่ง
มันอยู่พุ่มบู มันอยู่พุ่มบูมันอยู่พุ่มบู
อ้อยอ้อยอ้อยโหดมาแล้วอ้อยโหดแล้วคิกซี่คิกซี่ฝั่ง
อ้อยมาแล้วอ้อยมาแล้ว
พี่เก็บแต่ก่อน
อ้อยติดแล้วอ้อยติดแล้วมันได้ปะ
ทุบสองทุบสอง
ไปไปไป
หาสาม stack อยู่โอเคสาม stack แล้ว
งั้นมาด้าน
สวย
สวยสวยสวย
เข้าเลนมันเข้าเลนมัน
เดินเดิน
มันน่าจะเอาเลสมาแล้วปะเอาเลสมาแล้วจริงด้วย
ปิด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 มาปิดดิมาปิดดิ
มาปิดอยู่
ตายหมดสวย
ตาย
ไปถ่ายมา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 
เฮ้ยเอาอันติใส่เอลสูนะอันติเอ้า
สวย
กูใส่เอลสูไม่ใช่เหรอ
เลสเรา
มัน
ตัด
ตาม
มา
หลังตัดหลัง
แผนตามแผน
เฮ้ย
มันเข้าเลย
ปิดหยามปิดหยามไหม
ดูเลสเรา
โอเค
ปิดยานได้ปิดยานได้
โคตรห้าวเลย
ไม่ทัน
เราเข้าบูมันต่อเราเข้าบูมันต่อ
กูเบื่อเล่นเกมรับอีกแล้วว่ะ คือเราติด
ไอ้เหี้ยตัดเลือดกลางโคตรล่าด้านเลยเมื่อกี้
<chuckles> จะเอาไงคนจะเอา
มา
ตีอันนี้หลอกสิ ป่าเราไม่ต้องฟาร์มแล้วไอ้เนี่ยฟาร์มป่าหนึ่ง
ตะลึงตะลึง
เฮ้ย
เอาแม่
ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
มาทำเหี้ยอะไรตัวเดียวเนี่ย
ตัวหลุดหลุดจัดอะ
มาทำเหี้ยอะไรตัวเดียวเนี่ย
มึงเอาเหรอ
ตัดหลังไหม
เดี๋ยวตัดเวฟตัดเวฟ
ตัดเวทว่าเติมเลย
บัฟสิบนะ
เฮ้ยอ้าวแคลไปช่วย
เฮ้ยอ้อยอ้อยอยู่นี่อ้อยอยู่กลางอ้อยอยู่กลาง
ใครเล่นอ่ะ
โอเค
ลิเลียดับเบิลบัฟ
เอาเลยตีเลยตีเลยรีบตีเราก็ขึ้นบน
เฮ้ยปิดล่างปิดล่างเอาป้อมล่างเอาป้อมล่างเอาป้อมล่าง
ไม่ได้ เราเล่นบนง่ายกว่า
เดี๋ยวกูฝั่งรอฝั่งรอฝั่งรอ
มาดิมาดิ
ลืมออกสโมกี้มาอีกแล้ว
บนสามบนสามบนสามมีอ้อยด้วยบนมีอ้อยด้วย
เออปล่อยได้ปล่อยปล่อยได้ปล่อย
ไป
เอายัดสุดได้ไหมโอเคสวย
ไปช่วยบนคนนึงไปช่วยบนคนนึงเราเล่นได้ปะ
กันกลางกันกลาง ไปเองกูไปเองกูกันเอง
เฮ้ยตัดเวฟมาตัดเวฟตัดเวฟตัดเวฟมา
ตัดเว็บมาป้อม
เราด้วย
มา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 
โอเค
กันกลางคนนึงกันกลางคนนึงนะ
พี่กลับทามมิ่งนะ
ตัดเวฟเสร็จกันกลาง
พี่โลพี่ต้อง
เฮ้ยมันเข้าบูไอ้สัส
มันเข้าบูมันเข้าบู
เข้าบู
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปอยู่
มันได้ไปแล้วมันได้ไปแล้ว
กลางกลางกลางเข้ากลาง มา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 
เดี๋ยวกูรอรับบนอยู่กูรอรับบน
ได้
ได้ล่างได้ล่างได้ล่าง
เดี๋ยว safe safe นะ safe safe นะคนเราน้อยกว่า
ได้
กูไม่โผล่นะกูทำเป็น
ไอ้อันคีซี่อันตีพี่คีซี่อันตี
มุมกลางนะ
อืมโอเคโอเค
ปลาหอก
เฮ้ยขึ้นไปอยู่ได้ล่างละ
ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอยู่
ไหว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 ได้ต้องได้อะต้องได้
แล้วมันฝั่งวะ
ไม่มี
อ้อยไอ้อะฝังยังอะ
ยัง
ไม่ต้องฝังหรอก เอ้ยพี่ไหวไหวยังไงก็ไหว
เฮ้ยมีฟิกมีฟิกมีฟิก
เอาอยู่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 
ยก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 กูยกกูยกกูยก
ปิดได้ปิดได้ปิดได้
โอ้โห
เอาดีเอาดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้บทได้บทได้บท
เวฟมา
ตั้งแต่
ขอคลิปตัวนี้ขอ
ไปเลย
อืม
คลิปตัวนี้พี่จะสามสแต็ก
ได้ได้พี่ได้พี่
โอเคสามละ ตายเป็นศพ
สวย
สวย
ได้มังกรด้วย
เอา
ทำไมเสียงเกมพี่หายวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลย
เหมือนกันหายเหมือนกันหายเหมือนกัน
ทำไมกูไม่หายอีกแล้ววะ
<laughs> แต่ก็เงียบกิ๊บเลย
ทำไมกูไม่หาย
เออ
เออกูเปิด
แต่เกมกู
มึงเงียบ
เสียงอย่างดังอะตอนแรกอะว่ามังกรก่อนมา
ไม่หาย
ไอ้เหี้ย
โอ้น่าจะ
มังกรเลยมังกรเลย
มาติพี่เกียวก่อน
เฮ้ยปิดคนไหมปิดคนไหม
เฮ้ยปิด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 ไหวไหวไหว
มันแหลมนะ อยู่ไหนวะ
ไหวชิว
ว่าพุ่มสักพุ่มหนึ่งอะ
เธอไปกับนมแบดบอย
พี่ตัดเลสมันอยู่นะ
ที่ทอง
ตุ้ม
กูเคลียร์ไว้กลาง
ตู้
สวย
เฮ้ยมันเอาบูไปแล้วอะ
เอ้ยอ้อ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 ยเอาได้เอาได้เอาได้
เนี่ย
มันโดดแล้วมันโดดแล้วมันโดด
เนี่ยพ วกมึงสนุกกันอ่ะกูไม่สนุกอ่ะกูไม่สนุก
อะไรอะ ไม่มึงก็ฟาร์มไปมึงต้องฟาร์มไปมึงฟาร์มไปก่อนเดี๋ยวก็สนุก
เออมึงมาไม่เหอะเดี๋ยวเกมก็มานั่งแบกอ่ะ
เออเดี๋ยวก็ได้อยู่
ฟาร์มก่อน
ไม่มันยัง
ดาร์ก
เนี่ยกูไม่สนุก
ไม่อันตี
โซนดาร์กไว้
กูไม่สนุกเลย
ได้กับ
อะไอเดียวกันล่างไอเดียวกันล่าง
กูงอนได้ปะกูไม่สนุกเลย
เดี๋ยวก็สนุกเนี่ย
เอ้ยได้ คลิปได้คลิปได้คลิป
ตัวเราแล้วไงจะถึง skill เราแล้วเนี่ย
จากการเกมรอบแต่ละทีมก็เก่งแล้ว
อ้อยอ้อยอ้อย
เฮ้ยมันเข้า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 มันสองสลิงแล้วเดี๋ยวมันไม่มีอะไรแล้วสองสลิงแล้ว
เราเล่นกลาง
โอ้โหโดน
สวย
ล้าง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 
เฮ้ยเอลสูงนี่
ปิดอยู่ปิดอยู่
เราเอา
เอาของ
คีปกลางมีครึ่งตัวนะคีปกลางมีครึ่งตัว
พยายามนะ ได้ได้เดี๋ยวเคลียร์เองเคลียร์เองเคลียร์เอง
ซื้อของได้ปะ
ตีอยู่ตีอยู่ บางกระสุนให้หน่อยไหม
คนมันน่าขึ้นคิกซี่หายน่าจะมูฟสักที่หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวบางเองก็ได้
อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวตีบ้าน
สวย
ปล่อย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 ก่อนปล่อยก่อนสวย
เฮ้ยมันติดแล้วคีเซียนติดแล้ว
ยังแม่งกูเดินกันคีปแล้วนะไม่
ออกมาที่คีเซียนติดแล้วคีเซียนติดแล้วเราเล่นกลางเราเล่นกลาง
ไม่ไม่กล้าเข้าอ่ะอ้อยอ่ะ พีซี่ติดแล้ว
โอเคโอเคเล่นได้เล่นได้กลางเล่นได้
อ้อยเจ็บอ้อยเจ็บมึงเข้ามาดิ
ได้กลางได้กลางได้กลาง
สวยอ้อยตาย
สวย
ตีป้อมก่อนได้ปะตีป้อมก่อนได้ปะจะตาย
สวย
ตายตาย ได้ได้ได้
เล่นกลางไปเลยเล่นกลางไปเลยมา
เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรคิกซี่เจ็บอ่ะ
ไม่เห็นสนุกเลย
เออมึงเล่นไปเถอะเดี๋ยวมึงค่อยมายิงแบบเลยเกมอ่ะ
ไม่เห็นสนุก
เฮ้ยกูตามไม่โดนโทษเลย
แข่งแล้วแข่งแล้ว โอ้ย
โอ้โห
กูตามไม่โดนอ่ะถ้า
ได้แข่งได้
ถอยมาถอยมาถอยมาเว็บตกแล้วเว็บตกเว็บตก
กูตามโดนน่าจะได้อ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ตัดเลนนะพี่ตัดเลนมัน
ได้ได้ตัดให้หมด
อยากได้ฟ้า ขอนะขอนะ
เข้าไปเลย
เอาไปเอาไปเอาไป
พี่เว็บฝากเว็บบนได้นะพี่ฝากเว็บบนอีกเว็บ
โอเคได้
แค่โปไม่โดน
เรามาโซน dark กันนะ
อืม
โซน dark ป้อมล่างเรามี
อ๋อ
ฝั่ง
มาอุ้ยเหี้ย
เอ้ยบนเยอะบนพี่บนเยอะบนเยอะ
เดี๋ยว โอเค
พี่กลับ timing ฟาร์มก็ได้พี่
โอเค
มันทิ้งเนี่ยยังไงก็ทิ้ง
รีนะรีก่อน
สองบาแหลกได้ไหมบาแหลกล่างได้ไหม
เอาดีไม่มาเล่นล่างนี้ไป
มันบนสามบนสามอ่ะบนสาม
เอ้ยมันน่าจะเปิดมังกรว่าอย่างนั้นอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลางก็ได้
หรือไม่เปิดวะ
ใช่
กลางกลางล่างกลางล่างเล่นเล่นสองเล่น
พี่คีปมีไหมเดี๋ยวผมแอบพุ่มเดี๋ยวผมแอบพุ่มพี่เคลียร์เลย
เอ้ยเราว่าเราใจเรา
โอเคโอเค
มีฮุบอยู่มีฮุบอยู่
ออกมาผมละมาเอาของ
ไม่ตีไม่ตีไม่ตี
ไม่มีไม่ตี
มาเอาของมา
อ้อยหายอ้อยอาญาหาย
อย่าผูกบนนะอย่าผูกบนนะอย่าผูกบนนะ
ค่อยมาแล้ว
โอเค
ตีของก่อนตีตัวเดียวกันตีตัวเดียวกันเอาความเร็ว
คลองก่อนคลองก่อน
โฟกัสฝั่งอาญาพอไม่ก็ฝั่งหยาน ฝั่งตัวที่มีอาญา
เราขึ้นไปมังกร
เออ แล้วเดี๋ยวมังกรก็ได้นะเราออฟมาเล่นล่างเนี่ย
ขึ้นเล่นพร้อมกันเล่นเนี่ยมันตีมังกร
มันห้าคนเลยก็ได้เราเดินห้าก็ได้
ตัดเวฟตัดเวฟกะเอ้ยตัดเวฟเร็ว
มันไม่เอา
เอลสูลงนะ เอลสู
มันเอ้ยอาญาตีแล้วได้มังกรได้มังกร
โอเค
อ้อยอยู่พรุ่งนี้ปะ
ไม่มันน่าจะรี
ดีเหรอ
เนี่ยกูเพิ่งรู้ว่าเกม RoV เป็น
ตัดแดงได้นะตัดแดง
พี่
เกมฟาร์ม
เอ้ยมันเข้าฟ้าเปล่า
ผลิตนะ
มันเข้าฟ้า
ไปเล่นคุกกี้รันคิงดอมดีกว่า
กูรู้ว่า เออ RoV มันเกมฟาร์มอ่ะไอ้เหี้ยสนุกเลยเหี้ยกูสนุกมากเลยตอนนั้นสนุกมากฟาร์ม
มันเข้าฟ้าตัดแดงได้ละ
ซิกซี่
เล่น
เล่นได้
เฮ้ย
ได้เล่ได้เล่นได้
ได้เล่นได้เล่นได้เล่นได้
คิกซี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีฟิกด้วย
เนี่ย
กูฮุบนะกูจะฮุบ
ออก
เฮ้ย
ได้
โดน
คิกซี่คิกซี่คิกซี่
ได้ได้ พี่สอง stack นะ
เฮ้ยมึงกดดันข้างหน้าไปกดดัน
ยัดได้หมดอ่ะ
เอาหุบหยาน
ข้างหน้าไป
หก
หุบหยานไหมหุบหยานไหม
หกใครก็ได้หกใครก็ได้
ยก
สวยล้างดี
คิกซี่หมด
พี่ขี้ตายพี่มีแข็ง
เฮ้ย
สวยสวยสวย
รับหน่อย
มันชนเรามันชนเรามันชนเรา มันชนเราอีกแล้ว
เฮ้ยปลากูปลาโดนเอลสูเอลสูตัน
กูงัดกูงัดกูงัด
สวย สวย
อ่ะ
เหี้ย
เนี่ยสนุกจังเลยอ่ะฟาร์มสนุกมากเลยตอนนี้
<laughs>
เฮ้ยตีได้มีอัลโฟแล้วตีได้ตีได้ถ้ามันแหลมก็
มาเกม
มาเดี๋ยวไปไหน
เอาแม่งเลย เฮ้ยเดี๋ยวแลกให้เอาป่ะเดี๋ยวแลกให้เอาป่ะ
เอานาเราทำเพื่อ
จบดิ
ไม่ต้อง
ชัยชนะเอานาอย่างอนอย่างอนเราทำเพื่อชัยชนะ
ทรงวะ
ตาย
กูไม่ต้องมีใครแรกหรอวะ
สวย
ต้องมี
ปา
คิก
ใครแรกหรอ
กลับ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 
ซี่มานะคิกซี่มา
ตัวอะไรเกิด
กลับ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 
ระวัง
กลับ
กลับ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 
มันอย่าเข้ามานะอากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างนะ
กลับ <chuckles>
แล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง
พี่ พี่ใช้ฟาร์มไหมอะ
ไม่ใช้ไม่ใช้เอาไป
ผมตัดนะ
พี่ชาเลนป่ะ
อ่ะ เฮ้ยกูขอดิกูขอดิกู
<chuckles>
เอาไปเอาไปเอาไปเอา
บอกว่า
ก็คือ
เออ
ไปเอาไป
ป่าไม่ได้ใช้
ไม่ใช่ทุกอย่าง
ป่าไม่ได้ใช้แบบ
มึงให้กูฟาร์มในเกมแล้วมึงให้กูฟาร์มต่อไปดิ
ไม่มึงฟาร์มทั้งเกมตังค์แล้วไอ้กูอ่ะ
พี่ปิด damage ได้อยู่แล้ว
ไม่ก็มึงดูมันบวกไอ้เหี้ยกูโดนกัดกูก็ฟาร์ม
เออเหมือนกูเล่นธรรมดาตอนเนี้ย ธรรมดาที่มีระเบียบ
อุ้ย
โอ้ไอเชล
แบบแผนอะ
แรงเกินไอ้เหี้ย
ใจเย็นไอเชล
ไม่มีระเบียบแบบแผนไง
เอ้ย เดี๋ยวเคลียร์ไว้ขึ้นบนให้ปะ
รู้สึกทุกคนผ่อนคลายมาก
เฮ้ยมั่ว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 
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยปิดปิดปิด
มั่วจัดมั่วจัด
เอ้ยคิกซี่ไปคิกซี่ไปคิกซี่ปีหลังพี่
มั่วจัดมั่วจัด
ดูคิกซี่อยู่ดูคิกซี่อยู่ สามตัวกลางสามตัวกลาง
มั่วจัดมั่ว
อย่าให้
เอล
จัด
คิกซี่เดินเล่นอ่ะอย่าให้คิกซี่เดินเล่น
สูอยู่ล่าง
จบได้นะเนี่ย
เราว่าจบได้นะ5 ต่อ
จบได้จบได้
มัน เล่น
4เรา
เอ้ย
ล่างเล่นล่าง
มีหุบเรามีเต็มเลย
บนมากลางมาบนมากลางมา
เราหุบก่อนนะเราหุบเปิดนะ
ไหวไหวหุบ
เลยหุบ
หุบเปิด
หยานเลยหุบหยานแม่งเลย
เลยหุบเลย หุบเลย
หุบยานเลยก็ได้
หุบคิกซี่หุบคิกซี่หุบคิกซี่
หุบเลยหุบเลย
เอาหุบ
กูบอกว่าหุบห
ล้างล้างล้าง
เอาหุบหยาน
ยาน
เอาพี่ก็เลยไม่
กูบอกว่าหุบหยานน้อง
เหยียบไงพี่รอหุบหยานอ่ะเออพี่ก็เลยไม่เหยียบกันไง
เอา มันจะได้คิกซี่จะได้ไม่เชนซีซีไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้หุบคิกซี่เฉยกูงง
เอามัน damage ไง
เฮ้ยมึงดูของกูแป๊ก
เฮ้ย
เฮ้ยสวย
เข้าหัว
มัน damage ไง
ปัง
พี่ก็เลยไม่เหยียบหยานน่ะเห็นไหมพี่เก็บ
ไอ้
ไอ้
พี่สาม
เราไม่ได้
เอา
stack นะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้พวกตายเนี่ยไอ้พวกตาย
โอ้ เกือบแพ้ไฟเมื่อกี้
ไม่แพ้ไม่แพ้
หุบหยาน
กูอยากโดน
ชนะ